ตัวนั้นเป็นหัวเนาะ หว่างยืนหั่นเป็นหัว ใสตามัน
บริเวณนี้แหละ
ตา
เป็นงวง
นี่ขาวเต็มพื้นอยู่เนาะนี่ FC ฮู้บ่ว่าเป็นดอกอีหยังเนาะ FC ทุกท่าน มื้อนี้พา FC มาเปิดคลิปอยู่ที่ตราดหัวช้างเนาะ บ้านบุ่งซวยแม่นเนาะ ตราดหัวช้าง บ้านบุ่งซวยเนาะ มากับหมู่มื้อนี้ โอ้ หมู่ทางนั้น มากับหมู่มื้อนี้ หมู่พามา มาเปิดคลิปอยู่ตราดหัวช้างว่าซั่น ก็เพิ่งได้เคยได้ยินนำหมู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพา FC ไปดูว่า มันสิคือหัวช้างบ่ มันสิคือส่ำใดเนาะ อันต้นหยังก็ ต้นหยังก็นี่ ต้นโมกบ่ ต้นหยังก็อาล่าง ต้นอาล่างว่าซั่น นี่ดอกเหลืองๆ งามๆ เนาะ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูใกล้ๆ เนาะ นี่ครับต้นอาล่างว่าซั่น อาจจะเป็นภาษาอีสานเฮานี่แหละเนาะ สวยๆ สิพา FC เดินดูว่า FC สังเกตเห็นบ่ว่าขาวเต็มพื้น ดอกขาวๆ นี่ เต็มพื้น งามๆ เนาะ ดูไกลๆ นี่ขาวเต็มพื้นอยู่เนาะนี่ FC ฮู้บ่ว่าเป็นดอกอีหยังเนาะ เวลามันดอกแล้วมันแตกออกจากหมากมันเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้ FC ได้ดูต้นมันเนาะ นี่เนาะครับต้นมัน ต้นหยังก็ ต้นโมก ว่าต้นโมก ภาษาอีสานเนาะ ครับ มันสิเป็นหมากได้แล้ว นี่เป็นหมากได้เนาะ ต้นโมกว่าซั่น เวลามันแตกออกมาก็สิสวยๆ เนาะ นี่เวลามันแตกเป็นแนวนี้เนาะ นี่ โอ้ย มันขี้หน้าเข้าตา FC เอ้ย เวลาเฮาไปขยับนี่เนาะ นี่ สวยงามขนาด เวลามันโดนลมเนาะ เรียกว่าต้นโมกว่าซั่น เยอะด้วยนะแถวนี้ มันก็แม่นบ้างเนี่ยเนาะ ตัวล่างเนาะ สีเหลืองๆ สวยๆ เนาะนี่ เวลาอันนี้มันคือคล้ายๆ กับแมงกะพรุนเนาะ คล้ายๆ กับแมงกะพรุน พอโดนลมโดนนี่แล้วก็สิปลิวไปตามลมเนาะ ไปบาดนี้ไปเบิ่งหัวช้างเนาะ มันสิคือบ่ ให้ FC ดูเอาเนาะ พา FC ไปดูตรงนั้นเนาะ นะครับ ตรงหัวช้างเนาะ มันสิคือบ่ ดูไกลๆ ให้ FC คิดเอาเองเนาะ ว่ามันสิเหมือนบ่ ตรงไหนเป็นคอ ตรงไหนเป็นหัว ตรงไหนก็หัวมัน นี่เป็นเวิ้งทั้งหัวนี่เนาะ หัวทางนี้ โอ้ โอ้ย
เป็นรูปตา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นงวง
ตรงนั้นเป็นหัวเนาะ วางยืนหั่นเป็นหัว ใสายตามัน
บริเวณนี้แหละ
เออ ตา เออ
เป็นงวง
แล้วก็เป็นงวงว่าซั่นเพิ่นว่าตรงนั้น ซี้ลงมาเบิ่งดู ตรงนั้นเนาะ ตรงนั้นเป็นงวงหมดแล้วเนาะ เออ เป็นงวง ลูบงวงลงไปอยู่เนาะ ตราดหัวช้างเนาะ หัวอยู่ทางพี้ ฝั่งไทย แต่โตอยู่ไสก็โตหั่น
อยู่ฝั่งลาว
โตอยู่ฝั่งลาวว่าซั่น
ครับ ฝรั่ง
ตามโบราณเพิ่นว่า ตราดหัวช้างว่าซั่น ตัวนี้หัว มาโผล่ตั้งแต่หัวทางพี้ โอ้ เบิ่งจังซี่ก็คืออยู่เนาะ ไปตรงก็เป็นโหนกขึ้นมาเนาะ ตรงนั้นก็เป็นร่องหัวเนาะ เออ ตรงหัวมันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้สิเป็นงวงเนาะ เป็นงวงเป็นตาอยู่ซั่น นี่สิเป็นตาเนาะ นี่ตรงนี้ นี่แหละครับ ตราดหัวช้าง ให้ FC ได้พิจารณาเอาเด้อว่าคือบ่ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นเรียกว่าตราดหัวช้างเนาะ
เป็นภาษาไทยก็ว่าลานหัวช้าง
ครับเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ เป็นลานหิน มันจะเป็นห้วยเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นห้วย ตรงนี้ก็ข้างๆก็เป็นไร่มุ่งไร่มันละ วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ แล้วครับ อยู่ที่บ้านบุ่งซวยเนาะครับเนาะ ไผสิแวะมาก็แวะมาเด้อ ไผมาแก่งช้างหมอบแล้วก็เลยมาก็ได้ นี่ต้นผักติ้วหน่อยนี่ ผักติ้วของผักเต้านี่ ผักติ้วขนกินได้บ่นี่ โอ้ ผักติ้วนั่นกินบ่ได้เนาะ เกิดแต่หินเนาะ
บอน
อันนี้
เป็นบอน
มันก็เป็นลำห้วยเนาะครับ ตรงที่ตราดหัวช้างมันว่าเนาะ มันก็จะเป็นขันเป็นขันลงไปเนาะ น้ำไหล ใส่ก็ต้นผักน้ำนี่เนาะ โอ้ นี่ต้นผักน้ำนี่ แต่ข้าวนิดหน่อยนี่ ไปเลี้ยงงัวนี่ เอาใบอ่อนมันไปหมกเนาะ ไปหมก แล้วก็นี่หยังก็บอน อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่ธรรมชาติ อยู่ตรงห้วย ห้วยหยังก็ลืมละ
ห้วยสมหมากงา
ห้วยสมหมากงา <laughs> โอ้ย เดี๋ยวให้
สมหมากงา
FC ดูลงไปข้างล่างอีกน้อยหนึ่งเนาะ นี่ก็เป็นตาดหินลงไปนู่น หน้าฝนนี่ โอ้โห สวยแล้วนี่
เป็นหาด ตกอยู่ว่า
บ่
ต้นตาด
น้ำต้นตาดบ่ตรงนั้นเด้อ ไปได้บ่ ไป FC เบิ่งจักหน่อยก่อน อ้าว
มันบ่ได้ดูแล มันหกหมดแล้วเดี๋ยวนี้ งัวมีควายคือเก่า
บ่มีแนวมากินหญ้าเนาะ มันก็เลยหก โอ้ มันก็ลงไปพุ้นแล้วครับ ไปจักหน่อย แถวนี้ก็เป็น อันนี้คือกันเด้อ แถวนี้หินก็ได้ เป็นถ้ำเป็นหยังคือกันล่ะ ถ้ำน้อยๆ ดันด้นมาตั้งไกลนะนี่ มาเก็บภาพตราดหัวช้างให้ FC ได้ดูเนาะครับ นี่แหละครับ มันเป็นห้วยเนาะ ก็จะลงไปนี่แหละ มันนะ เวลาหน้าฝนนี่ น้ำแห้งๆนี่มันก็สิโตนตาดคือเขาว่าแล้วเนาะ มันสิมีน้ำไหลลงเสียงดังเนาะ คล้ายๆน้ำตก แต่บ่แม่นน้ำตกเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละ ช่วงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เด้นี่ อันนี้ก็มีโบกคือกัน FC มันเฒ่าคือมันขี้ไคลน้ำ โอ้ น้ำยังมีอยู่ มันสิคุ้มแล้งอยู่มั้งนี่น้ำนี่
น้ำไหลตลอดปี
มันมีน้ำพุบ่ เออ เลาะห้วยนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ต่างก็เลาะโค้งอยู่ เลาะโค้งนี่มันสั้นหลายเนาะ เหนื่อย พอมาเลาะห้วยนี่ เดินเรียบๆเนาะนี่ครับ มาตรงนี้ละน้ำ นี่แหละครับ ตรงนี้ ตาดหินเข้ามาถึงนี่แหละครับ แต่จริงแล้วก็สิลงไปไกลอีกเนาะ แต่ว่าที่เดินได้ก็มาถึงนี่เนาะ มันสิลงโค้งแม่นบ่
ลงโค้งพุ้นละ
เออ มันสิลงโค้งเนาะ ครับ สำหรับคลิปตราดหัวช้างก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมเข้าไปกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไปทำคลิปใหม่ๆ มาให้ได้ดูกันอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้ ตัวน้อยๆก็เป็นเนาะปลา